วันนี้ยายจะมาทำ น้ำพริก ผัดนะคะ ใส่กากหมูค่ะ เจียวหมูเองหอมๆเลยนะคะ หมูสามชั้นยายเลาะเอาแต่ตรงที่มีมันนะคะ มาทำ เนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นหมูสับนะคะ หมูสามชั้นสับค่ะ แล้วก็หอมกระเทียมสับละเอียดนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมะขามเปียกพริกป่นนะคะ วันนี้ยายจะทำไม่เผ็ดมากค่ะ แล้วก็มีกะปินะคะ ผงนัวผงปรุงรสนะคะ อ่าน้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ วันนี้ไม่มีน้ำตาลปี๊บนะคะ วันนี้ไม่มีน้ำตาลปี๊บคุณยายก็จะใช้ น้ำตาลทรายแทนค่ะ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ นี่เริ่มเหลืองแล้ว เดี๋ยวตักออกมาพักไว้ให้เย็นนะคะ นี่ก็จะเจียวหอมกันต่อจ้ะ เจียวหอมเจียวกระเทียมกันต่อเลยจ้า หอมหอม ทำเองปรุงเองแบบนี้แหละค่ะ อร่อย พอหอมกระเทียมเริ่มเหลืองแล้วยายก็จะเอาหมูสับลงไปผัดนะคะ ค่อยๆรวนค่อยๆเจียวไปค่ะ ตามด้วยกะปินะจ๊ะกะปิ ตามด้วยกะปิจ้า คุณยายทำไข่ดองเค็มเองนะคะแล้วคุณยายแยกไข่แดงไว้ค่ะ ยายจะใส่ไข่แดงลงไปด้วยนะ ใส่ไข่แดง ค่อยๆเจียวไฟอ่อน เสร็จแล้วใส่พริกป่นลงไปเลยจ้า ยายไม่ทำเผ็ดนะคะ ตาทานเผ็ดไม่ได้ค่ะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ยายไม่มีน้ำตาลปี๊บเนาะ มีอยู่แต่กลิ่นมันออกแบบเหมือน ไม่ค่อยดีค่ะ ยายก็เลยไม่ใส่ดีกว่า เดี๋ยวเสียของเนาะ น้ำปลาจ้ะ น้ำมะขามเปียกจ้า ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ กะเอาค่ะ ไม่อร่อยก็ปรุงเพิ่มเนาะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะแห้งนะคะ เริ่มหอมแล้วจ้าแต่ยังไม่แห้ง เส้นเล็กมาผัดใส่ก็เป็นน้ำผัดไทยได้เลยนะเนี่ย หอมกลมกล่อม เปรี้ยวนิดๆเค็มหน่อยๆจ้ะนัว คั่วไปเรื่อยๆผัดไปเรื่อยๆจากไฟอ่อนๆ เดือดเบาๆ หอมกรุ่น <laughs> ไข่แดงทำเองนะคะ ยายใช้ไข่เป็ดดองค่ะ แล้วก็ แยกไข่แดงไว้นะคะ เผื่อเวลาวันไหนเราอยากทำปลาหมึกผัดไข่เค็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็ยำไข่เค็มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ยายก็จะใช้แต่ไข่ ไข่แดงนะคะ ส่วนต้มก็ต้มนะคะแต่ยายชอบแบ่งแบ่งออกมา แล้วก็ใส่ช่องฟิตไว้ค่ะเวลาเราจะทำอะไรกินก็ง่าย วันนี้ก็ไม่รู้จะเรียก น้ำพริกอะไรดียายเรียกว่าน้ำพริกผัดละกันนะคะ น้ำพริกผัดหมูสับนะคะ หมูสับกับ อะไรเนี่ยหมูสับกากหมู นี่กากหมูก็เจียวเองค่ะเหลืองน่ากินมากใส่ลงไปเลย ผัดรวมกันเข้าไป โอ้โหผักเยอะๆนะคะ ผักหน้าฝนก็แนะนำให้ลวกให้ต้มก่อนนะคะ น่ากินมาก ใจเย็นๆค่ะจะได้ อร่อยอร่อย ยายใช้วิธีสับเอา หอมกับกระเทียมก็เลยแบบไม่ละเอียดเท่าไหร่นะคะ เป็นกระเทียมโทนด้วยค่ะก็เลยไม่ค่อยจะละเอียดแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะทำกินเอง นี่จ้า น่าทานมากๆเลยใช่ไหมแล้วก็มีหน่อไม้ต้มด้วยนะคะยายต้มหน่อไม้ไว้ค่ะ ไข่เค็มเราเป็นลูกๆเลย ดูไข่เค็ม ผัดคนเอาคนเอาก็ยังไม่ไม่แตกไม่เละไปไหนนะคะ มันเป็นไข่ดองเค็ม คุณยายดองประมาณแบบ ที่เขาทำไข่ดาวไข่ดาวไข่เค็มดาวอะไรเงี้ยค่ะยายก็ได้ได้เวลาประมาณแบบเราเอามาดาวอย่างเงี้ยค่ะยายก็เลย เคาะเอาแต่ไข่แดงแล้วก็ใส่ช่องฟิตไว้นะคะ ส่วนไข่ขาวเค็มยายก็เจียวกินกับข้าวสวยร้อนๆค่ะอร่อย ขอใช้แทนตัวเองว่ายายแล้วกันนะคะ เพราะว่าก็มีหลานสองคนแล้ว ห้าสิบแล้วก็เป็นยายได้แล้วเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยนะคะ เข้ามาเป็นกำลังใจให้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้นะ ขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยที่ เข้ามาติดตามรับชม ยายเพิ่งหัดทำนะคะ หัดทำ YouTube ผิดพลาดประการใดก็กราบอภัยด้วยนะคะ เริ่มแห้งแล้วค่ะ จะพึ่งเดียวเด้อ <laughs> เริ่มแห้งแล้ว เริ่มแห้งแล้ว เดี๋ยวคุณยายขอชิมแป๊บนึงนะคะ รสชาติจะเป็นยังไงเอ่ย เมื่อกี้อ่อนเค็มไปนิดนะคะ ยายใส่น้ำปลาไปนิดนึงค่ะ เค็มมากไม่ได้เพราะว่าเราต้องกินกับไข่เค็มนี้นะคะ เริ่มแห้งแล้ว รสชาติ รสชาติเหมือนผัดไทยเลยค่ะ เหมือนเหมือนน้ำผัดไทยเลย <laughs> ถ้าเติมน้ำนี่เอาเส้นเล็กลงผัดได้เลยนะคะเนี่ยเส้นจันทร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ อืม ว้าว น่าทานมากๆเลย อ่าเดี๋ยวตักใส่จานนะคะ ตักใส่ถ้วยน้อยๆก่อนค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงบ้างน่าทานไหมคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ไว้เจอกัน คลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ